อัตราจริง หกสิบสอง ครับ ธนบัตรห้าสามปีนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม
ตอนนี้ยังหลอกลงทุนเยอะอยู่นะมาทำคอนเทนต์กับพี่ก็ได้
ทั้งที่นี่และทั้งประเทศฟังว่า
ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
เมื่อสักครู่ผมก็นำเรียนท่านว่า ผมเองเนี่ยเคย
ทรนัทนนท์สิงห์ เด็กหญิงกนกเพชรหนูทองเด็กชายวงศกรหมื่นนคร เด็กชายวัฒนพงศ์สมปรีดา
ใจเย็นนะ
นายวรินทร์สวัสดีนางสาวณพิพาจุติพลนาง นางสาวธิดารัตน์อินทาวัฒน์
รอตัวเองด้วยแต่ว่าพูดให้เพื่อนเพื่อนข้าราชการตำรวจ ทั้งที่นี่และทั้งประเทศฟังว่า
หนึ่งสองสามบันทึกภาพค่ะบันทึกภาพค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมท้าได้เลยว่าไม่มี ที่ทั่วไปแน่นอนครับตุลาการและก็ผู้บัญชาระดับสูงของตำรวจเรานะครับ ได้เรียนนะครับบุตรหลานของลูกตำรวจชั้นกลาง
หันหลังมาหันหน้ามาเลยลูก หันหลังถ่ายภาพ
หนึ่งสองสาม
เอายิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด